โยสวัสดีผม Fluke นะครับ แล้ววันนี้ผมก็ได้เป็นนักโทษหลบหนีนะครับผมตอนนี้ก็ผมกลายเป็นนักโทษอยู่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในคุกประมาณแบบ ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วครับตอนนี้ผมก็ได้ แบบว่ามีแผนการในการหลบหนีคุกนะครับและตอนนี้ผมอยู่ในแมปที่มีชื่อว่าการแหกคุกนะครับที่มีความ ความยากสูงสุดนะครับแบบความปลอดภัยสูงอะครับทุกคนเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะมาทำการแหกคุกนะครับทุกคน ขั้นแรกเลยผมก็ต้องหา ไปทางก่อนตอนนี้ ยังไงทุกคนปีนเหรอ แล้วเตอร์นี้เป็นก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะเล่นนะครับก็ทำยังไงต่อก็ไม่รู้กด E ตรงนี้เหรอ อ๋อจะมีทางให้ไปนี่แล้วเสียงคุยกันอะไรเยอะแยะวะ ไปแล้วทุกคน ไงต่อ ที่อะไรอะ ที่เคลียร์เหรอ ไม่เอา ไม่ไม่ให้ซื้อว่ะตอนนี้ผมไม่มีตังค์ทุกคน ตอนนี้เราก็มีเพื่อนร่วมทางไว้หนึ่งคนนะครับเราต้องไอ้นี่ก็น่าจะเป็นแบบประมาณแบบว่าเอออะไรนะ ไอรอนะทุกคนห้ามโดนเดี๋ยวตายโง่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน ตามมาตามมาตามมา รอจะไป ตอนนี้ผมก็ รอดที่อะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็นเลเซอร์นะเพื่อนมาเหรอเอาไปเกิน เลเซอร์เลเซอร์ ลบลบสวยทุกคน แม่ต่อ โดด เฮ้ย เชี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สวยทุกคน เฮ้ยมีตัวบองอัพด้วยใช่ไหมถ้าผมเดินผิดบองอัพบองอัพ อ่าตอนนี้เราก็ต้องวิ่งอ่า ก็จะมีทำอาหารอะไรตรงนั้นน่ะมาสิไปทุกคน ก็ ไหนต่อทุกคนเปิดประตูเหรอ ผมต้องทางไหนต่อ ประตูเปิด ไม่ได้ว่ะ ต้องใช้คีย์การ์ดเหรอ เพื่อนผมต้องไปหาคีย์การ์ดจากตอนนี้ ต้องไปทางไหนอะทุกคน คีย์การ์ดเหรอ ให้ผมไปทางไหนเนี่ย เชี่ยเพื่อนบอกเลยเพื่อน ไอ้เชี่ยไม่เอาคีย์การ์ดจากไหนวะ เชี่ย เชี่ยไม่ไปเอาคีย์การ์ดจากไหนวะอ๋อ อ๋อ หากระเป๋าแล้วค้น กระเป๋าจาก คามเหรอได้คีย์การ์ดแล้วทุกคนตอนนี้ นี่ครับคีย์การ์ด ต้องใช้คีย์การ์ดแล้วทุกคน โอเค เฮ้ยเชี่ย อะไรวะ อ๋ออ๋อห้ามโดนห้ามโดนนะห้ามโดนห้ามโดน เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  สวยทุกคน คีย์การ์ดสวยเรียบร้อย ไหนต่อ อ่า ห้ามลงน้ำห้ามโดนน้ำกันเหรอ สวยทุกคน นี่นี่นี่ อ่า ตอนนี้ความคืบหน้าประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคน สวยสวยอย่าไปอย่าไปนั่นแหละนั่นแหละดี นั่นแหละสวยทุกคน ขึ้นโต๊ะไอ้นี่ก็จะเป็นแบบเตาโต๊ะอันนี้จะเป็นกล่องครับ แล้วไปทางนี้เหรอ กด E เพื่อเปิดท่อระบายน้ำ สวยทุกคน อ่าตอนนี้เราก็อยู่เหมือนอันนี้ดูเหมือนจะเป็นท่อน้ำนะทุกคน เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ อ๋อห้ามโดนเหล็ก สวยทุกคน อ๋อ หินเหรอ ไปไหนอ่ะไปตามเพื่อนไปดีกว่า ผมยิ่งไม่ค่อยรู้เส้นทางอยู่แล้วตอนนี้ ผม ตามเพื่อนนะตามเพื่อนตอนนี้ อ่าโอเค อ่าอันนี้ก็ไม่ค่อยน่าจะยากเท่าไหร่ ไม่เสี่ยงครับไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง เราต้องค่อยๆไปนะทุกคนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไอ้สี่โง่เอ้ย เร็วๆหน่อยสิ เอ้ย นั่นแหละนั่นแหละดีสวยครับทุกคนปีนบันไดตอนนี้ อ่า ทางไหนต่อไปทางไหนต่อ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อปีนขึ้นไป ขึ้นซิ ไงต่อ อี ขันน็อตเหรอ หับพ่อไอ้เหี้ย เว้นควาย ขันน็อตละ สวยทุกคนตอนนี้เปิดได้แล้ว โอเคนี่เราบอกอัพอีกแล้ว อ่าขันน็อตต่อ สวยทุกคน อ้าวแล้วที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ที่เยี่ยมห้ามเหยียบไปนี้ว่ะ สวยทุกคน ผมรู้สึกว่าผมเหมือนผมจะเริ่มเซียนในเกมแบบพวกนี้แล้วนะ ผมยังไม่พลาดเลยนะแต่ก็พลาดไอ้ตรงไอ้หานั่นแหละ สวยทุกคน อีอีอี เหี้ยสายตายาม ไปทางไหนวะอันนี้เหรอ อ๋อต้องไปข้างหลังนะทุกคน เชี่ย ไปทางไหนวะเนี่ย ตามมาตามมาตามเพื่อนเพื่อนตามมา สวยครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ทำการหลบสายตาพวกยามนะมันจะขึ้นหาพ่อไอ้เหี้ย เฮ้ยเวนเอ้ย สัตว์แม่ง ไว ไอ้ที่หายเลยแม่ง ไปขึ้นหาพระแสงเลยวะ ไปทุกคนตอนนี้ผมก็ผ่านมาได้แบบ ชิวๆทุกคน ว้า นี่ดูมันจะมีเสียงฮอนะ ภายนอกเหรออันนี้อยู่ภายนอกอะทุกคนต้องทำการ อะไรอ่ะอ๋อปีนบันไดเหรอ เฮ้ย สวยทุกคน อ๋อห้ามโดนไอ้สีเหลือง เรียบร้อยสวยสวย อ่ารอดรอด ไปไหนต่อเอ้า ไอ้เชี่ยแม่ง เดินชนกระจกแม่งก็ตายเวน อ๋อปีนขึ้นไปตามท่อนะทุกคน สวยทุกคน ไหนต่อ เอ้าตก เอ้าอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่ยากตรงนี้แหละ <laughs> ไปวะนั่น โอ้เอาไปเอาไปทุกคนปีนก่อน โดดสวยทุกคน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งตอนนี้แม่ง รำคาญที่เสียงเหี้ยนี่มากเลย สวยทุกคนรอดมาละ อ๋ออ้าวเอาแม่แม่แม่ กระโดดมันที่จำสวยทุกคน เอ้า ห้ามโดนนี่เหรอ สวยทุกคน สวย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ปีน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  นี่โอ้ยเวทไอ้เหี้ย ไปไหนต่อทางนี้เหรอ สวย อ๋อ นี่ โดดเป็นช่องแอร์หรือเปล่า สวยทุกคน ตอนนี้เพื่อนเราไม่รอด ไปตอนนี้ผมรอดแล้วนะ ที่เกือบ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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เชี่ยไม่จะคือเที่ยอะไรหนาไม่รำคาญว่ะอีเวนไปไหนต่ออ๋อ นี่เหรอ สวยทุกคน สวยสวยไอ้เชี่ยแม่งโคตรแคบเลยเรียบร้อยทุกคน เอ้า จะยิงผมจะยิง เอ้า เหี้ยเอ้ยไม่โดนยิงเหี้ยแสกหน้าเลยสัส เออจะยิงผมนะตำรวจ ยิงสิกล้าเดินไปว่ะ โอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งมันก็ยิงรัวเกิน เชี่ยแม่งกูไม่กล้าไปเลยว่ะ ว่าแม่งยิง ซี่สวยไปครับทุกคน แต่ตอนนี้ผมก็รอดแล้วนะ ไปทางไหนต่อทางนี้เหรอ อ๋อเดินตามท่อนะทุกคน นี่ความคืบหน้าก็ดาวมาแล้ว เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ไปไหนต่อปีนเหรอ อ๋อปีนขึ้นฮอ ไอเชี่ยแม่งมีฮอรับด้วยแม่ง ไปไหนต่อ ตอนนี้ผมก็ต้อง นี่ผมก็ออกจากคุกได้แล้วนะทุกคนตอนนี้ผมก็ต้องหาทางหนีครับ สวยนะทุกคนสวยไปทางไหนต่ออ่ะ ไปนี่เหรอ ลงมา สวยทุกคน ขับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สวยในที่สุดผมก็แหกคุกอัน เดี๋ยว แต่ว่าความรักษาระบบความปลอดภัยสูงไง ง่ายเกินอ่ะทุกคนก็แบบว่าผมก็เออ เซียนอ่ะนะนี่คืออะไรอ่ะ ที่เราใช้คอยไม่เอาเวน ตอนนี้ผมก็กลายเป็นผู้แหกคุกสำเร็จนะครับทุกคน ความคืบหน้าก็หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีแบบ เพี้ยนก็ถือว่าไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะเพื่อนนะตอนนี้เพื่อนสาวมาแล้วครับสองคน ตอนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงอ่ะทุกคน เอาละ การแหกคุกของผมก็ได้สำเร็จไปที่เรียบร้อยนะทุกคนก็ความยากก็ไม่เท่าไหร่นะก็นึกว่าจะยากแบบอะไรนะนั่งดูหนังชิวๆกันนะทุกคนอ๋อมีสาวด้วยโอ้ เอาละทุกคนผมก็อยากจะบอกว่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้นะไปละบ๊ายบายเจอกันที่มาโอเค see you.